ดาวเคราะห์พเนจรกินหายใจอวกาศอย่างโหดร้ายดูดกลืนมวลสาร หกพัน ล้านตันต่อวินาที นี่คือเรื่องราวที่น่าตกใจของดาวเคราะห์เพนเจนที่ไม่โคจรรอบดาวฤกษ์ใดๆกำลังดูดกลืนก๊าซและฝุ่นจากรอบตัวด้วยอัตราเร็วที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดในหมู่ดาวเคราะห์ทุกประเภทแต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ และมันเกี่ยวข้องกับการเกิดขึ้นของดาวเคราะห์อย่างไร คุณอาจคิดว่าดาวเคราะห์เป็นเทหวัตถุที่เงียบสงบไม่มีความวุ่นวาย แต่ความจริงแล้ว ดาวเคราะห์ก็มีพฤติกรรมในการดูดกลืนมวลสารเหมือนกับดาวฤกษ์ดาวนิวตรอน และหลุมดำตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือดาวเคราะห์เพนเจน Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ถึง เจ็ดหกสองหก ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีประมาณ ห้าสิบ เท่าและกำลังอยู่ในช่วงก่อตัวดวงดาวเคราะห์นี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีแสง ในกลุ่มดาวกิ้งก่าและมีจานพอกพูนมวลขนาดใหญ่ล้อมรอบที่ค่อยๆตกลงสู่เนื้อดาว แล้วทำไมมันจึงกินมวลสารอย่างรวดเร็วถึงขนาดนั้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าปรากฏการณ์ทางสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นในดาวเคราะห์เพนเจนนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เร่งการตกของมวลสารสู่ดาวเคราะห์นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบในดาวเคราะห์มาก่อนแต่มักพบในกลุ่มดาวฤกษ์ดาวนิวตรอนหรือหลุมดำนี่เป็นจุดที่น่าสนใจและอาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราที่ดาวเคราะห์มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากดาวฤกษ์ นอกจากนี้ยังพบว่าชนิดสารภายในจานพอกพูนมวลเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้ไม่มีการพบไอน้ำในจานพอกพูนมวลแต่หลังจากการตกเร่งขึ้นก็ตรวจจับไอน้ำในจานพอกพูนมวลได้ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พบเจอในดาวฤกษ์แต่ไม่เคยพบในดาวเคราะห์มาก่อน การค้นพบนี้บอกอะไรให้เรา มันสนับสนุนทฤษฎีการเกิดขึ้นของดาวเคราะห์ว่าดาวเคราะห์สามารถเกิดขึ้นจากกลุ่มก๊าซหรือมวลสารที่ยุบตัวและรวมกันเป็นดาวเคราะห์ได้เองไม่จำเป็นว่าต้องพึ่งพาดาวฤกษ์และนี่หมายความว่าดาวเคราะห์เพนเจนที่เราค้นพบท่ามกลางอวกาศอาจไม่จำเป็นต้องเกิดจากระบบดาวเคราะห์และถูกเหวี่ยงออกมาแต่อาจเกิดขึ้นเองท่ามกลางกลุ่มก๊าซและฝุ่นในอวกาศได้ คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะช่วยให้เราเข้าใจการเกิดขึ้นของดาวเคราะห์มากขึ้นอย่างไร มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ